พี่น้องอ่ะ ไม่ห่างกันเลยไม่ต้องบอกว่าเป็นเงาก็เป็นเงาของกันและกันก็ เออ ทีผู้บริหารจากทีมงานดีทีโปรโมชั่นบ้านไทยมิวสิกทีมงานดีทีออร์แกไนซ์ เนี่ยไม่ไปไหนหรอกทำดนตรีไม่หวังกำไรหวังมีความแจกสตังค์ชาวบ้านมันก็กระไรอยู่สู้ให้เขาทำงานให้ดูแล้วค่อยแจกตังค์นี่ คติพจน์ของจ่าแดงของเราแล้วก็ซอติ่งขอบคุณมากนะเหมือนกับท่านกำนัน เวชยันต์รักประเทศ เออมีกิจจะแบ่งปันเจอกันทีไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจสนทนาวาจาไพเราะสงเคราะห์เอื้อ บาทอ่ะพวกเราสาธุกันสาธุสาธุแปลว่ายินดีด้วยสาธุแปลว่าดีแล้วสาธุแปลว่างดงามแล้วจ่าแดงพร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็ประกอบด้วยภรรยาและลูกนะครับ เออยกเว้นคนอื่นจะให้ ส่วนท่านกำเอ่อท่านกำนันผมไม่รับซ้ำผมได้แล้ว ฉะนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทุกคนท่านครับบัวผามาลัยดอกไม้เรื่องบวงสรวงโลกแห่งดวงวิญญาณคือโบราณโบราณทำไมถามว่าเราต้องมีดอกไม้ธูปเทียนเขาเรียกว่าธูปเทียนโกสุมกระพุ้งมือเป็น อยากจะแก้บนด้วยละครรำนะครับมาติดต่อที่กองอำนวยการเลยนะครับจะเป็นยกจะเป็นเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องยาวก็ได้สะดวกแบบไหนแบบนั้นนะแล้วก็ถึงสามโมงเช้าเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวในช่วงของพี่สมเกียรตินี่คงจะได้อธิบายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบรรดาพี่น้องส่วนพี่น้องทำบุญเสร็จแล้วไปนั่งที่เก้าอี้ครับเดี๋ยวสักครู่ดนตรีจะทำการแสดงพรุ่งนี้พบกันใหม่ช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนตอนนี้ขอเรียนเชิญพี่หนุ่มเมืองปราจีนคนละยี่สิบนาทีเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านพล จากกองบริการครับผมดวงประจีนครับในนามของลูกหลานของจ่าแดงอีกคนหนึ่ง ก็จะ รับหน้าที่สนองงานพระเดชพระคุณอีกสักยี่สิบนาทีจากนั้นก็จะมอบหมายหน้าที่ให้กับคุณพี่สมเกียรติมกนายกวัดทำหน้าที่ปิดใหม่นะ ปีนะครับจัดขึ้นทุกๆปีเอาขึ้นหกค่ำเดือนหก ขึ้นหกค่ำเดือนหกของทุกปีเป็นการจัดงานน้อมรำลึกยกภูบูชาสักการะ คุณูปการของท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ ธรรมบัณฑิตหรือว่าเจิมคุณาบุตร วันนี้มากันล้นหลามและกับทุกเขตคามซึ่งทางวัดบัณฑูรสิงห์ได้จัดดอกไม้พวงมาลัยอย่างงดงามซึ่ง มีคุณ พจนา คุณอัฏฐเลขา นำนะครับจะมีคณะคุณครู เมืองสมุทรสาครมาร่วม และก็ขอบพระคุณไปยังท่านผอ.ศิวนัท จิรภาสวุฒิกุลนะนำคณะครูของท่านมาช่วยงานตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานนี้พรุ่งนี้จะมาอีกไหมวะ อาจจะมาโอ้โมทนาสาธุ คณะคุณครูเมืองสมุทรสาครพรุ่งนี้จะมาอีกนะ มาร่วมด้วยช่วยวัด อย่างที่ท่านบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานชาวบ้านช่วยคุณครูช่วย วัดจะสวยชาวบ้านช่วยกันสร้าง วัดเป็นที่ทำบุญจุดศูนย์กลาง ช่วยกันสร้างทางดีอย่าได้รีรอ วัดเป็นสถานวัดการดี ใครจะมีแค่ไหนวัดได้หนอ เจิมสร้างสรรค์ทางดีอย่าได้รีรอ มาสร้างต่อต่อความดีกันที่วัดที่อื่นนอกวัดก็ทำได้นะครับแต่ณตอนนี้โอกาสนี้เราหมายถึง ให้เจอแต่สิ่งดีๆครับได้รับแต่สิ่งดีๆอยู่ในที่ดี มีสามีดีมีภรรยาดีมีลูกดีมีพ่อแม่ดีมีครูบาอาจารย์ดีมีลูกศิษย์ดีมีที่อยู่ดีมีอาหารดีมีอากาศหายใจดีมีคู่ดี มีสติปัญญาดีดีเหล่านี้มันมาจากบุญทั้งนั้นและที่หนุนเราอยู่ เออท่านบอกทุกคนที่สบายได้อาศัยบุญ ได้ลงทุนสร้างสรรค์มาแต่ชาติปางก่อนแต่การก่อน เราจึงได้สุขสันต์ตามขั้นตอนบุญชาติก่อนอุปถัมภ์ติดตามกาย เพราะบุญเก่าติดตามให้ความสุขไม่มีทุกข์เศร้าหมองแสนผ่องใส ก็เพราะว่าบุญกรรมติดตามกายเราจึงได้สุขสันต์ทุกวันมา เราอาศัยบุญเก่าของเราอยู่เราไม่รู้ที่พึ่งวันหนึ่งหนา อาจจะหมดบุญได้เราใช้มาเป็นเวลาผ่านไปก็คนละตั้งหลายปี ควรจะสร้างบุญใหม่รวมเอาร่วมบุญ เหมือนเพิ่มเสริมบุญญาเสริมราศี เชิญท่านทำบุญใหม่เอาไว้แล้วจะได้ดีโอกาสได้ดีต่อบุญหวัดดีครับศรีภรรยาของโฆษกรูปหล่อ เอ่อ คู่บุญคู่วาสนาคู่บารมี นี่ก็คือบุญเก่าที่ร่วมสร้างที่เป็นทางเอื้อเฟื้อบุญคอยเกื้อหนุน เกิดชาติใดบุญจะตามไปค้ำจุนให้อบอุ่นชั่วชีวิตนิจนิรันดร์เจอบุญไม่ละ เจอพระยกมือไหว้ เจอผีแล้วขอหวยเร็วไว จะขอเป่าวิ่งป่าลาบเลย แต่โชคดีและมีชัยนะมาทำบุญนั้นเหมือนเรามาทำอายุของเราให้ดีให้ได้อายุอายุแท้ๆขอให้ได้เกินร้อย จะมากจะน้อยอย่าได้ต่ำกว่านั้น วันณชวีขอให้มีสีสันผุดผ่องผิวพรรณละเหมือนดังจันเพ็ญ ส่วนสุขะขอให้มีสุขขีให้สุขทวียาวายเว้นนำดอกไม้ธูปเทียนของหอมบูชามะลิมาลามาลัยน้อมเข้าไปสักการะอภิวาท
จบพร้อมกันนะครับ ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
ไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงคุณดีวัดโตของข้าพเจ้าในขอน้อมหัตถ์ นมัสการจากนั้น